สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บบักไฟไปกินส้มกันค่ะพี่น้อง นี่บักไฟส้มนะ <laughs> ส้มอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ต้นเพิ่นมีอยู่สองต้นนะคะ นี่ค่ะเราจะเก็บไปกินกันนะคะ ถ้าเกิดตัวใดหน่วยใหญ่กะ จะมีส้มอมหวานนะคะกับพวกกินอยู่ นี่ค่ะ ผู้ใดมากินส้มนะคะ เก็บกันเลยค่ะ นี่ ไอ้ ไอ้ ได้ปะ นี่ค่ะ ได้แล้ว นี่เลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องยิ้มจะพาไปกินมะไฟค่ะ 1 ปีมีครั้งนะคะ ที่ต้นของเราเอง นี่ค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ โอเคค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บมะไฟมาแล้วนะคะ บักไฟ จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ส้มอมหวาน ถืกผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักค่ะ แบบสิ มักรสชาติเพิ่นกันนะคะ สุกแล้วนะคะ กินธรรมดาโลกไม่จำค่ะ ถือไปนำกินไปนำค่ะพี่น้อง ไปเก็บมาสดๆเลย เอาแขวแหนได้ค่ะ เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาปลอดสาร ไผบ่ <laughs> ถ้าเกิดกินแบบโลกจำ สามีบอกว่ากินแบบบ่ปอกเปลือก ไผบ่ถ่ายหรือว่าถ่ายยากนะคะ แนะนำให้มากินบักไฟนางยิ้ม ไผแพ้ท้อง ไผแพ้พุงก็กินได้ค่ะ แพ้พุง โอ้ นี่ไปเก็บมาเหงื่อแตกเลยนะคะ หน้าสด นี่ค่ะ ถือไว้นั่งกินไว้นั่ง โหเนี่ย เสียงน้ำลายสอ โอ้ แขวแหนแล้วก็ แขวเขาเหลือมใหญ่อยู่ กินเลยค่ะ อ้าย มื้อนี้บ่มีน้ำบักพร้าวเด้ อยากแซว อยากถ่ายนำน้องบ่ มากินบักไฟติล่ะมา น้ำบักพร้าวกะขายอยู่ในมื้อแลง ส่วงดีอยู่ค่ะ โอ้ย เป็นการกินที่หนักเติบอยู่เด้อนี่ เห็นว่าก็เลยเนาะ โอ้ย เหี่ยสนั่นบัดเนี่ย กินต่อ สุดยอด สุดยอด ฮ้อนอ้าวแฮงค่ะพี่น้อง หน้าร้อนนี่ต้องมีมะไฟค่ะ แซ่บ ส่วง สนุกว่า <laughs> หลุดมือ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นางอิ๋มก็ขออนุญาตกินส่ำนี้นะคะ ถ้ากินหลายกว่านี้ ท้องกำลังโอเคค่ะพี่น้อง พอดีว่าเป็นกระเพาะรักนะคะ แต่ว่าก็อร่อย ถ้าใครอยากอะมากินได้นะคะ ถ้ากินอิ่มละ 10 บาทค่ะ กินไม่หมดต้นนี้โดนปรับ 50 บาทค่ะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย